ขอเชิญเยาวชนในระดับอุดมศึกษามาร่วมทำหน้าที่ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยการเป็น vcheer
แม้ว่ามันจะยากเย็นสักเพียงไหน เราจะสู้ไป ด้วยความบากบั่นและภาคเพียรทำ เราจะจับมือด้วยกันสร้างสรรค์ความดีนี่แหละพวกเรา vcheer
สามารถสมัครได้ที่ชมรมพุทธศาสตร์สากล ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ บี เอส คลับ ดอท เน็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ สาม สาม มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์การฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เกิดขึ้น